สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้จะพาพ่อพี่น้องมาตามหาคลิปแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานครับผม ตามต้องงวดได้เนาะครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับตัวเลขมีเขามีหลุดได้ เบิ่งเอาเป็นแนวทางครับ คลิปนี้ก็จะเป็น โค้งสุดท้ายย้ำแขนๆนะครับผมของปู่สารคามครับ ปู่เพิ่นก็มีแนวทางมาให้อูน้ำไส้ครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังเนาะครับ ขอกราบขอบพระคุณปู่สารคามเด้อครับที่ให้แนวทางอูน้ำไส้ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ได้ยินข่าวๆปู่ว่าปู่ฝันเนาะครับผม ก็ น่าจับตามองครับก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้ครับ มื้อนี้ก็เขามาอัดในเฮียนเนาะครับ ได้เอาวิวสวน หญ้าสนามนะครับผมสวนหย่อมเนาะครับเพราะว่าทางนอกเขาเจ้าเปิดเพลงนะครับผมงานแจกเขาเนาะครับ เปิดเพลงเสียงดังอูน้ำไส้ก็ได้มาไทยในบ้านเนาะครับเอาวิวนอกบ้านให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเพื่อจะสบายตาเนาะครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูน้ำไส้จะไปตามเลขปู่สารคามนะครับไปรับชมรับฟัง นำกันได้เลยครับ ปู่ครับอูน้ำไส้กราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพรเด้อน้ำใส่
ครับ เพิ่งทำวัดแล้วบ่ครับปู่
เออทำมาแล้วแล้ว
โอ้หนาวบ่ล่ะครับ
โอ้ยฮ้อนแตะมื้อนี่ฮ้อน
<laughs> ร้อนอยู่เนาะครับ
ฮ้อน
โอ้อยู่ในป่าบ่บ่บ่เย็นบ่ครับปู่
เย็นเยอะเย็นเยอะ
อืม อ๋อมื้อนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายปู่สารคามนะครับย้ำแขนๆให้อูน้ำไส้กันนะครับผม
เพื่อเอา ที่เรียกฝัน
เป็นฝันติครับปู่รอบนี้ครับ
โอ้ฝันฝันครับกัน ครับเลขกันน้องแมวก็จะเอาน้องแมวมาเฮ็ดนะ
อืมเลขน้องงัวบ่ครับปู่
น้องแมวน้องแมวมันน้องงัวเด้น้องแมว
<laughs> โอ้น้องแมวครับอูน้ำไส้มื้อวานกินน้องงัวครับ <laughs> ลืมข้าวครับ
น้องแมวน้องแมวน้องแมวเจ้า
ครับผม
ไม่เฮ็ด ไม่เฮ็ด
อืม
โอ้ย
ครับ
มันนั่นบ่มีอันนั้นแหมมันบ่มี อันยังไงจนเจอที่ส่งไปให้แม่ลูก
อืมครับปู่ นี่มาตามเลขน้องแมวกับเลขความฝันปู่สารคามเนาะครับ
เออ แล้วก็เลข เลข เลขอันนั้นละเลขอัน อ่าเลขอัน สูตรพร้อมละสรุปให้ได้
อืม โอ้สรุปเอาเลยเนาะครับปู่โค้งสุดท้ายแขนๆเนาะครับ
เออ จะมีพวกปันกะ เออท่านเจริญพรโยม
ครับปู่
เออเจริญพรแต่ต้องแฮปปี้
ครับ
แฮปปี้น้ำใจ มันบ่ได้บ่ได้พอดเริ่มพอดที่หลัง
ครับปู่
เออบ่เป็นหยังดอกท่านเป็นหก
<laughs>
ทั่วประเทศละ
ครับผม
จัก อ่ะนี่เลขเลขกันความฝันนี่ละเริ่มแรกๆเอาความฝันละ
อืมครับ
ความฝันผู้ฝันว่าที่เหนือฝันว่ามีไก่
มีไก่ดีครับ
มีไก่กับหมา
ไก่กับหมาครับ
ไก่นี่มันไข่ได้หกหน่วย
อืมไก่ไข่ได้หกหน่วยครับ
โอ้เพื่อมาเสี่ยวลูกสองตัวขึ้นมา
ออกลูกสองตัว
มันบอกกับไก่ว่าสองศูนย์สองตัวกับพ่อแล้ว
ครับปู่
ยุคยุคยุคเป็นยุคเศรษฐกิจพอดีว่า
อืมยุคเศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะครับปู่
เออไก่ไก่ได้ว่าเกี่ยวบอกลูกสองตัวเพราะว่าใครหกหน่วยจะเอาสองตัวว่าซั่น
อืมครับผม
อืมมันยุคสมัยนี่มันมันมันก็ผมเกี่ยวหายากแต่ไก่ให้คุยกันเนี่ยนั่นครับเกี่ยวหายาก
อืมครับ
ก็เลยเอาสองตัวว่าซั่นว่าไปมาที่ยางมากมาเที่ยวน้อยเถอะ
ครับ
ก็เรียกว่าหกตัวรอดเลยใครบอกว่าเห็นกันบ่เรื่องกันหาคุยกันในความฝัน
อืมครับผม
ตอนนี้ก็พอละผู้ชายผู้หญิงพอแล้วผู้ชาย
ครับผู้ชายผู้หญิงครับ
เลยเลยอืมได้ถามว่าตัวไหนล่ะโชคลาภวันที่สิบหกเนาะ
ครับ
หมอใหญ่หมอได้ตีศูนย์หก
ศูนย์หกดีครับปู่
เออเดียวตีศูนย์หกแล้ว
สี่ศูนย์หกครับผม
หมาตี อืมหมาตีสี่
อืมนี่เลขฝันเนาะครับปู่บนล่างเนาะครับ
เออตีศูนย์หกบนล่างเลย
สี่ศูนย์หกบนล่างครับผม
เออแต่ก็มันก็มีหกสี่แล้วสิมีศูนย์หกไปสี่ละ
ครับปู่ตัดเลนเอาเนาะครับ
จะย้ายไปนะ
ครับ
เออนะความฝันเนาะความฝัน
อืมความฝันครับผม
ตอนนี้เรียกกันอ่าเรียกกันน้องแมวเรียกน้องแมว
ครับปู่
เรียกน้องแมวมันมีศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
มีมีมีแค่นี้ล่ะน้องแมว
โอ้เป็นบนเลยเนาะปู่
เออน้ำน้ำตาเทียน
น้ำตาเคียนครับผม
มันส่งเลยมันส่งไปให้อุดมช่วยเบิ่ง
ครับ
บ่ได้ส่งไปให้เบิ่งแล้วมันเพราะว่ามันบ่มีแนวส่งให้กันนะ
ครับปู่บ่มีไลน์เนาะครับ
ปู่ก็มีไลน์อยู่
โอ้ ปู่บ่ได้ส่งมาทางไลน์แม่น้ำเชียพ่อเก่ามาเชียเดะเนาะครับ
ไลน์บ่ เออเคยส่งอยู่
ครับ
แต่กี้เคยส่งให้เพิ่นอยู่เด้
เดี๋ยวอูนำไชยจะหาเอ่อเอาอีกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาสมัคร ไลน์ จั่งอั่นได้โทรคุยกับปู่สะดวกเนาะครับ กับส่งหยังก็ง่ายเนาะครับผมต่อไป
ว่ามีนี่ล่ะมีน้องแมวศูนย์หกหกหนึ่งปู่ก็เลยเกี่ยวศูนย์หกหนึ่งหกนี่ล่ะ
ศูนย์หกหนึ่งหกนี่เนาะครับปู่
เออเท่านี้ล่ะมันก็เขาก็ฝันฝันฝันว่าไข่หกหน่วยแหม
แม่นอยู่ครับปู่
เออไข่หกหน่วย
อืมไข่หกหน่วยครับผม นี่นะครับ
ก็ฝัน
ความฝันของปู่สารคามเนาะครับผม
ไข่หกหน่วยก็ได้
ครับ
พัดปีให้
อันนี้ก็โค้งสุดท้ายตรงๆเลยเนาะปู่สามตัวเนาะครับ
โอ้ครับตัวเลย
เอาครับปู่น้ำปู่ก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับผม
อืมกับเด็กอะสูตรกะ
ครับ
สูตรกะสูตรผู้เกี่ยวตัวนี้คือสูตร
เลขสูตรครับผม
อ่าหกหก
หกหกติครับปู่
หกศูนย์หก
หกศูนย์หกครับผม
โอ้กับอันกับอันอีกตัวหนึงกะอีกตัวหนึงกะเจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่ครับผม
เออเนี่ยสูตรนี่นี่ตัวนี้ละสูตร
ครับปู่เอาอูนำไชยก็รบกวนเวลาปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับ
เออ
ครับขอให้
พอนะ
ปังๆครับปู่
ที่ โอ้พ่อเอฟซีทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศของอุดมไส้เลยมีสุขๆมันมัน
ครับ
นี่ละยังไงมีลูกมีไผ่ละ
ครับปู่
สุขทุกคนทุกคนละ
ครับ
ลำลำด้วย
ครับ
นะเดี๋ยว
สาธุครับผม เอากราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
เอาครับก็ได้ตามเลขปู่สารคามเลยนะครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปดเนาะครับนี่นะครับเอ่อบ่ค่อยได้ยินเสียงปู่ปานใดเด้อครับผมมีเสียงแทรกเข้ามาหลายอย่างเนาะครับเดี๋ยวอูนำไชยจะอ่าสรุปเลขของปู่ให้ฟังนะครับผมบนล่างครับสี่ศูนย์หกครับตัดเล่นศูนย์หกหกสี่ครับผมส่วนเลขน้องแมวนะครับศูนย์หกหนึ่งครับก็มี ศูนย์หกหนึ่งหก ครับผมก็ตรงกับเลขความฝันของปู่นะครับผม ส่วนเลขสูตรเนาะครับก็มี หกศูนย์หก เจ็ดหนึ่งสี่ ครับนี่แหละครับตัวเลขแนวทางของปู่สารคามเนาะครับย้ำเขียนเขียนให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับอาจจะมีขัดขัดติดติดๆแน่เนาะครับผมสัญญาณบ่ค่อยดีหรือมีเสียงเข้ามาเนาะครับอู๋นำไชยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผมปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณปู่สารคามด้วยครับผมที่ให้แนวทางอู๋นำไชยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำๆรวยๆเด้อครับมั่นหมานสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ